ม็อบจะนะเหรอผมไม่รู้เป็นไงมันไม่ได้ตามข่าวเลยครับ มันไม่ค่อยมีใครเอาข่าวมาลงเลยนะ ไอ้ข่าวม็อบนะประเทศนี้นะ สื่อแม่งรู้มันเป็นส้นตีนอะไรนะมันไม่ค่อยเสนอนะเปิด ดูก็ไม่ค่อยมีนะ สังเกตดูนะประเทศนี้นะตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาบริหารเนี่ย มีม็อบ นะม็อบของอะไรสมัชชาคนจนหรือว่า ชาวสวนยางชาวนา มาชุมนุมกันเป็นโอ้โหเป็นพันพันคนเนี่ยไม่เคยมีข่าวเลยเว้ย สื่อมวลชนประเทศนี้มันเป็นส้นตีนอะไรกันวะ สื่อมวลชนประเทศนี้มันไม่ทำหน้าที่ แต่ข่าวลุงพลนี่แม่งเกาะติดเสนอได้เป็นเดือนๆปีๆข่าวขุด เจอตอไม้ ต้นตะเคียนจมน้ำ ขุดเจออะไรนะ ไอ เรือโบราณ เห็นไหม ต้นไม้ประหลาดต้นกล้วยประหลาด ออกเครือเหมือนพญานาคใช่ไหม หมาสามขา แมวสามหางอะไรเงี้ย ออกข่าวกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่ไอ้เรื่องราวที่เป็นความทุกข์ยากของประชาชน เรื่องราวที่เป็นความทุกข์ยากประชาชนเรื่องราวที่เป็นความผิดพลาดของรัฐบาล เรื่องความการทุจริตคอร์รัปชันไม่ค่อยนำเสนอแปลกมากเลย ผมไม่อยากเป็น ผู้บริหารกสทช.มากเลยนะกูจะจัดการในพวก สื่อพวกนี้เกลี้ยงเลยนะ ว่าทำรายการนะไม่สร้างสรรค์ถ้าเป็นรายการข่าวแล้วไม่กล้าเสนอข่าวทุกด้าน นะครับเป็นข่าวที่แบบเลือกข้างนี่นะ ผมจะจัดการให้เรียบเลย นักข่าวบางทีแม่งโอ้โหไปเกาะติดนะแทบจะไปนอนเฝ้านะไปรู้เลยว่าวันนี้นะเขารู้ไหมนะว่า ลุงพลแม่ง มีขนหน้าแข้งกี่เส้น สัมภาษณ์วิเคราะห์เจาะลึกนะทุกเม็ดเลยนะมีสิวมีฝ้าอยู่ตรงไหนนะ มีปานที่ตูดหรือเปล่านะสัมภาษณ์แม่งวิเคราะห์เจาะลึกตั้งแต่เส้นทางนะเส้นทางเดินในบ้านนี่จนแม่ง ไม่ต้องเปิด Google Map เลยนะ แม่งละเอียดยิบหมดเลยครับนะดูที่มันจะวิเคราะห์เจาะส้นตีนอะไรขนาดนั้นนะ แต่ประชาชนเดือดร้อนมีผู้หญิงโดนลุมโทรม ไปร้องเรียน ไม่มีสื่อช่องไหนออกเลยเว้ยผู้หญิงโดนลุมโทรม 7-1 ไม่มีนักข่าวคนไหนความสนใจไอ้เจ็ดแม่งเด็กตาย ไม่รู้ว่าใครฆ่านะครับแต่ไปเกาะติดชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องยังไง ไปเจาะวิเคราะห์เจาะลึกทำสกู๊ปชีวิตไอ้ชิบหาย ยังไม่รู้เลยวันนี้ใครคือฆาตกร ทำจนกระทั่งคนคนหนึ่งดังขึ้นมาแล้วจนกระทั่งนักร้องชื่อดังต้องเอาไป ออกคอนเสิร์ตคู่กันเนี่ย เฮ้ยประเทศนี้แม่งเพี้ยนวิปริตกันขนาดนี้นะกูเลยงงชิบหายตอนนี้ วันนี้แยกแยะไม่ออกเลยว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้วอยากรู้ว่าไอ้ข่าวลุงพลเนี่ยสังคมได้อะไรวะ สังคมได้อะไรจากเรื่องราวตรงนี้บ้าง แล้วก็โอ้มีคนนะมันแย่งกันนะ มีอะไรนะไอ้พวกอีกคนไปเกาะเขาดังใช่ไหม เยอะแยะหมดนะฮะไม่ได้ทำให้เขาเสียหาย แต่เพียงว่าสังคมไทยก็ไร้สตินะ มีนักข่าวไปเกาะลุงพลใช่ไหม ไม่รู้ไม่มีอะไรจะทำมาหาแดกก็ไปนอนเฝ้าลุงพลก็ได้ข่าวมาขาย นะครับได้ ข่าวมาขายวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเรื่องลุงพลอย่างเดียวเนี่ย ทำซีรีส์แม่งเลยนะดีกว่าทำสร้างละครนี่นะ กูที่ดูนะละครสร้างกันตอนเป็นล้านนะใช่ไหมสร้างละครเนี่ย ใช่ไหม จะต้องมีการทำฉาก แล้วต้องมีการจ้างดารา ต้องมีตัวประกอบต้องมีอุปกรณ์ประกอบฉากใช่ไหมสร้างกันตอนหนึ่งนะละครหนึ่งตอนเนี่ยคุณรู้ไหม ใช้เงินเป็นล้านนะครับ แต่นี่แม่ง หัวใสนะ ทำเลยมัน อะไรนะเรียกว่า เหมือนกับสมัยก่อนนะแพนด้าชแนลใช่ไหม อะไรน้องอะไรนะ หลินปิงใช่ไหม แต่ก่อนก็มีคนเปิดทีวีแช่ไว้นะดูหลินปิงเนี่ยให้ดูแล้วถ่ายทอดสดทั้งวันทั้งคืนไม่มีอะไรก็หลินปิงเนี่ย ก็ได้คอนเทนต์รายการทีวีหนึ่งช่องเลยนะช่องหลินปิงอ่ะคุณจำได้ไหม วันนี้เหมือนกันนะไอช่องลุงพลนี่เหมือนกันนะ ไม่ต้องลงทุนเหี้ยอะไรเลย ไม่ต้องลงทุนเลยนะ แค่ซอกแซกซอกแซกหน่อย นอนเฝ้าลุงพลอย่างเดียวเนี่ย ก็ได้คอนเทนต์มาออกทีวีนะเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะได้เป็นเดือนๆนะ คุณลองคิดดูดิครับว่าประหยัดต้นทุนในการผลิตคอนเทนต์รายการได้ขนาดไหน เข้าใจคำว่าคอนเทนต์ไหมคอนเทนต์ก็คือเนื้อหา แล้วว่ามีรายการทีวีหนึ่งช่องเนี่ย ก็ต้องมีคอนเทนต์ ที่เป็นรายการเป็นข่าว ช่วงเช้า9 โมงเป็นข่าวช่วงบ่ายกลางวันเป็นรายการสำหรับแม่บ้าน ช่วงเย็นเป็น ละครอะไรเงี้ย ช่วงดึกเป็นเกมโชว์ แต่วันนี้นะไอทีวีบางช่องเนี่ยแม่ง เอาลุงพลนี่นะ ไม่ต้องลงทุนส้นตีนอะไรเลยนะ กล้องตัวหนึ่งแล้วก็นักข่าวคนหนึ่งแล้วก็ตากล้องอีกคนหนึ่ง แล้วก็ไอ้นักข่าวก็ตามถ่ายไอ้ โฆษกก็รายงานข่าวสัมภาษณ์ แล้วก็เดินสำรวจตามรอยลุงพลเลยนะครับได้เป็นเดือนๆนะว่ารู้ 2-3 เดือนได้ไหม ฟาดค่าโฆษณาแล้วตูดบานเลยใช่ไหม โดยไม่ต้องลงทุนเลยมากมาย ชาวบ้านก็ชอบดูเลยนะไอ้เรื่องเนี้ย เรื่องสอดรู้สอดเห็นเนี่ยเรื่องชาวบ้านเนี่ย เรื่องผัวเรื่องเมียใครจะมีผัวมีเมีย โอ้ชาวบ้านชอบดาราคนนี้มีกี่ผัว นะดาราคนไหนเป็นตุ๊ดโอ้ยชาวบ้านชอบ ใช่ไหมใครเป็นมือที่สาม <laughs> ใครเตียงหักโอ้โหข่าวพวกนี้นะ สังคมไทยชอบอย่างนี้ไอ้พวกนี้ก็คุยล่วงกันเลยบางคนไม่รู้ละเอียดอย่างไอ้เหี้ยกูสงสัยมึงไปนอนใต้เตียงแล้วมึงรู้ขนาดนั้นเลยวะ แต่ความทุกข์ชาวบ้านแทนที่จะมาช่วยกันตีแผ่ไม่ทำการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ทำข่าวเรื่องราวผู้บริหารนักการเมืองโกงกินข้าราชการทำชั่วไม่ทำ นะ แทนที่ไปขุดคุยหรือว่าคดีเรื่องนี้ผ่านไป5 ปีแล้วคดีไม่ไปถึงไหนเนี่ย ตามหน่อยได้ไหมข่าววันนี้ขอย้อนรอยหน่อยคดีดังในอดีตวันนี้นะป่านนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ หรือว่าคดีทุจริตคอร์รัปชันจนป่านนี้นะโรงพักร้าง นะมีแต่เสาโดเด มาย้อนรอยนี่ว่าเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรว่าทำไมวันนี้ถนนเกษตรนวมินทร์มันถึงมี เสาตอหม้อเดเต็มไปหมดมันมีที่มาที่ไปยังไง มีผู้เกี่ยวข้องยังไงย้อนรอยหน่อยให้คนรู้ว่าหมดเงินไปเท่าไหร่ เห็นไหม หรือว่าโรงพักวันนี้ที่มันล้าง ถนนที่แม่งสร้างมาแล้วไม่มีคนมีแต่ควายเดิน หรือว่าถนนสร้างมาใน3 เดือนแม่งซ่อมแล้ว เสาไฟฟ้าปักอยู่กลางถนน นี่ สายไฟระโยงระยางช่วยรายงานทุกวันว่านี่ผ่านมา3 เดือนแล้ว วันนี้เป็นวันที่7หลังจากที่เราได้มาสำรวจสายไฟต้นนี้ เห็นไหม วันนี้ก็ยังหยอกหยอยเป็นหมอยฝัดหม้ออยู่เนี่ย วันนี้เป็นวันที่8ทีมข่าวเราก็มาที่จุดเดิม ก็ยังมีสายไฟระยงระยางอยู่ อ้าวแล้วก็ไปจุดนี้วันนี้เป็นจุดที่9ที่ถนนตรงนี้ยังเป็นบ่ออยู่ วันนี้เป็นศพที่7แล้วนี่ วันนี้เอาไปหน่อยท่อน้ำตรงนี้ แตก ฝาท่อไม่มีนี่วันนี้เป็นวันที่9เลย ไอ้เหี้ยทำดิวะอย่างเงี้ยกูจะชื่นชมมากนะข่าว วันไม่ต้องตะเวนเนี่ยแล้วทำสถิติไปเลยวันนี้เรามาความทุกข์ชาวบ้าน วันนี้มาตามเรื่องยังเหมือนเดิมยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับพี่น้องอันนี้เราก็มารายงานข่าวว่าเรื่องราวความเดือดร้อนของพี่น้องที่นี่จนป่านนี้วันนี้เป็นวันที่9ยังไม่ได้รับการแก้ไขเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใหม่แล้วก็ไปจุดอื่นต่อ โอ้โหรายการแบบนี้กูว่านะชาวบ้านจะได้นั่งดูแล้วกลายเป็น ความหวังของชาวบ้านว่า มีนักข่าวคอยมานั่งนี่ไอ้นี่ไปนอนเฝ้าลุงพลไอ้ชิบหาย เห็นไหมไปนอนเฝ้าลุงพลไอ้ชิบหาย ตำรวจไม่ต้องทำงานเลยตอนนี้เลยไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้ร้ายฆาตกรเพราะแม่ง สัมภาษณ์ตีแผ่แม่งหมดทุกแง่ทุกมุมเลยไอ้สัตว์ไม่ต้องอะไรแล้วตอนนี้ กูว่าจับไม่ได้หรอกชาตินี้นะ สรุปเด็กตายฟรี นักข่าวเอาปรีแม่งเข้าไปวุ่นวายกับคดีจนรูปคดีเสีย ตำรวจทำงานลำบาก นะก็เสลอ อันนี้ผมว่าแม่งเยอะไป ผมเป็นพ่อแม่ เด็กก็คงจะฟ้องร้องนักข่าวไว้มึงจะเยอะอะไรขนาดนั้น นะครับทำให้ เกิดความเสียหายจากรูปคดี เพราะวันนี้มึงรายงานข่าวจนกระทั่งตำรวจแม่งไม่ต้องทำงานแล้วไอ้เหี้ย ผู้ร้ายแม่งสบายเลย ไหวตัวทันหมดเพราะมึง วิเคราะห์เจาะลึกทุกแง่ทุกมุมอ่ะใช่ไหม วันนี้นะพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยต้องฟ้อง เรียกร้องค่าเสียหาย เพราะคดีป่านนี้แม่งยังตามจับใครไม่ได้อย่างนี้ดิใช่ไหมนี่ผ่านมาจนน้องไปเกิดแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่รู้เลยใครฆ่าใช่ไหม แล้ววันนี้ไอ้สื่อทีวีที่มึงไปวิเคราะห์เจาะลึกอ่ะ วันนี้มึงช่วยส้นตีนอะไรได้มั่งนอกจากการสร้างดาราเข้ามาหนึ่งคน นะ ไอ้ที่มึงไปวิเคราะห์เจาะลึกเนี่ยมันช่วยอะไรได้มั่งมันช่วยได้จับได้ตัวฆาตกรหรือเปล่า นะผู้ร้ายแม่งนั่งนอนดูทีวีกระดิกตีนอยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็รู้หมดแล้วตำรวจกำลังทำอะไร สงสัยใคร แนวทางการสืบสวนเป็นยังไงแล้วข่าวรายงานหมดแล้วเย็ดแม่ แม่งมีทั้งเชิญหมอผีทั้งพระเพื่อแม่งวุ่นวายไปหมดไอ้สัตว์ ประเทศนี้กูงงชิบหาย มีเด็กถูกฆ่าตายไอ้สัตว์แทนที่จะเจ้าหน้าที่นะพวก investigate นะพวกนักสืบพวกสกอต เข้าไปช่วยกันทำคดี ไอสัตว์นี่แม่งทั้งหมอผีทั้งพระ ปัญญาอ่อนชิบหายเด็กตายคนหนึ่งนะ คดีสะเทือนขวัญเด็กโอ้โหไร้เดียงสาถูกฆ่าตาย ตำรวจ ไม่ได้ทำงานเลยครับ นักข่าวกับหมอผี นะครับมีทั้งหมอดู คนทรง พระยังเสือกด้วยนะพระนะ ขนาดพระยังเสือกอีกอะแล้วก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> สรุป จนป่านนี้นะครับ ไอ้พวกที่แม่งคุยกับผีรู้เรื่องไอ้สัตว์ช่วยถามน้องชมพู่หน่อยดิ นะไอ้พวกที่แม่งอะไรส่องผีส่องปีศาจทั้งหลายแหล่นะ มึง ไปถามน้องชมพู่เลยน้องใครฆ่าน้องเนี่ย ใช่ไหม สรุป ประเทศนี้แม่งเต็มไปด้วยความต้มตุ๋น หมอดูก็ทายผิดหมอผีก็ทายไม่ถูกพระก็มั่วเห็นไหม นี่คือความงมงาย